แม้ว่าเด็กอาจจะไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน แต่ผู้ใหญ่ทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อน วันนี้เราอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าในวัยเยาว์ของเราเป็นเช่นไร เราเคยติดค้างอะไร หรือแม้กระทั่งเราเคยได้รับอะไรมา ที่สำคัญแม้ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ ไม่ได้เป็นคุณครู หรือว่าไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ได้ดูแลเด็กสักคนหนึ่ง การได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็การเข้าใจซึ่งกันและกัน เราอาจจะทำให้การเติบโตไปด้วยกันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันในวิชาเปิดโลกจิตวิทยาเด็ก กับครูเมเมริสายอดมนดบค่ะ ครูเมเมริสายอดมนดบ นักจิตวิทยาเด็กและครอบครัว ปัจจุบันครูเมทำงานที่ห้องเรียนครอบครัว ให้คำปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ให้การกระตุ้นพัฒนาการและการปรับพฤติกรรมเด็กๆ นอกจากนี้ครูเมย์ยังเป็นเจ้าของเพจตามใจนักจิตวิทยาให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการเด็ก แล้วก็การปรับพฤติกรรมด้วยค่ะ ครูเมย์มีความเชี่ยวชาญในด้านการเล่นบำบัด แล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องของการพัฒนาและการเติบโตของเด็กๆ ซึ่งในวิชาเปิดโลกจิตวิทยาเด็กนี้จะนำทุกท่านไปสู่บทเรียนต่างๆ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานจิตวิทยาเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงก่อนวัยรุ่น เพื่อทำความเข้าใจว่ากว่าจะมีพัฒนาการในแต่ละขั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนี้จะนำไปสู่การพัฒนาตัวตน เริ่มตั้งแต่ทางกายภาพ สมอง สภาพแวดล้อม สังคม อารมณ์ และจิตใจ วิชานี้ก็เปรียบเสมือนแผนที่ที่ทำให้เราได้เข้าใจพัฒนาการเด็กๆ และที่สำคัญก็เป็นเสมือนกระจกที่ส่องสะท้อนกลับมาที่ผู้ใหญ่ ให้เราได้ทำความเข้าใจตัวเองว่าเราเติบโตมาอย่างไร และจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้อย่างไร ในหัวข้อแรกเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานทางอารมณ์เด็กที่แตกต่างกัน หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเด็กคือผ้าขาว แต่ในความเป็นจริงแล้ว เด็กอาจจะไม่ใช่ผ้าขาวอย่างที่เราคิด เพราะพวกเขาอาจจะเป็นผ้าหลากสีก็ได้ เด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันตั้งแต่พวกเขาเกิด ซึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างกันนั้นก็คือพื้นฐานทางอารมณ์ที่แตกต่างกันไป ซึ่งโทมัสกับเชสและจิตแพทย์หลายท่านได้แบ่งรูปแบบของพื้นฐานทางอารมณ์เด็กออกเป็น 3 แบบด้วยกันดังนี้ค่ะ รูปแบบที่ 1 เรียกว่า Easy Child หรือเด็กที่มีการปรับตัวง่าย กลุ่มเด็กรูปแบบนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยค่ะ กินง่ายนอนง่ายหลับง่าย แล้วก็ปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆได้ง่าย เมื่อเขาเผชิญกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชอบแล้วก็เข้าไปทำความรู้จักกับมัน แล้วก็ชอบที่จะสำรวจโลกมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายแล้วบางครั้งพ่อแม่ก็จะติดกับดักว่า ไม่ว่าเขาจะเจออะไรเนี่ยเขาก็จะมีความอดทนหรือว่าเขาจะปรับตัวได้ง่ายกว่าเด็กคนอื่นๆแต่อย่าลืมว่าเด็กแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันไปค่ะบางครั้งเขาก็จะมีช่วงที่ยากลำบากบ้างหรือว่าเผชิญปัญหาดังนั้นสิ่งสำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ควรคาดหวังเขาตามวัยให้ความช่วยเหลือให้การสอนแล้วก็การเคียงข้างนะคะ ส่วนเด็กรูปแบบที่2เรียกว่า slow to warm child หรือว่าเด็กที่มีการปรับตัวที่ยากบ้างง่ายบ้างสลับกันไปนะคะหรือบางครั้งก็ใช้เวลาในการปรับตัวที่มากเขาใช้เวลามากกว่าเด็กทั่วไปเล็กน้อยในการปรับตัวเข้าหาสิ่งต่างๆ สมมุติว่าถ้าเขาไปโรงเรียนเขาอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวกับโรงเรียนเพื่อนๆแล้วก็สภาพแวดล้อมสักหน่อยเด็กๆกลุ่มนี้เขาต้องการเวลาต้องการโอกาสและเขาก็เป็นนักสังเกตชั้นยอดดังนั้นการเรียนรู้ของเด็กกลุ่มนี้เป็นในลักษณะแบบนี้สิ่งสำคัญของผู้ใหญ่ก็เลยต้องให้เวลาเขาสักหน่อยค่ะกลุ่มสุดท้ายเรียกว่า difficult child ตามชื่อเลยค่ะมีการปรับตัวที่ยากคือใช้เวลาและบางครั้งแม้จะใช้เวลาแล้วก็ยังจะปรับตัวไม่ได้นะคะเขาอาจจะมีการร้องไห้ง่ายโกรธง่ายหรือแม้กระทั่งมีความหวาดกลัวต่อสภาพแวดล้อมใหม่ๆเขาต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือใครสักคนที่เขาไว้วางใจได้ถ้าเราเป็นบุคคลนั้นเด็กๆเนี่ยก็จะมั่นใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นข้อสำคัญคือเนื่องจากว่าเขาใช้เวลาในการปรับตัวมากแล้วก็อาจจะต่อต้านปฏิเสธที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการที่คุณพ่อคุณแม่ยิ่งหงุดหงิดเขาเนี่ยจะทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยยิ่งไม่อยากเรียนรู้นะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญของคุณพ่อคุณแม่คือการที่เรามั่นคงให้ความมั่นใจกับลูกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะเคียงข้างเขาแล้วก็เรียนรู้ไปกับเขาแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเด็กๆจะเป็นผ้าสีอะไรพวกเขาทุกคนต่างต้องการโอกาสแล้วก็ความรักจากคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่ให้การดูแลเขาเช่นเดียวกับผู้ใหญ่อย่างเราเช่นกันไม่ว่าเราจะเติบโตมาเป็นแบบไหนมีความแตกต่างกับผู้อื่นเช่นไรเราควรจะให้โอกาสตัวเองแล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองเพื่อที่จะเติบโตต่อไปในแบบของเราค่ะ ในหัวข้อที่2เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาพัฒนาการโดยที่เราจะมาเรียนรู้ไปกับทฤษฎีของนักจิตวิทยาชาวเยอรมันชื่อว่าอีริก อีริกสันเขาได้กล่าวถึงว่าพัฒนาการมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็น8ขั้นโดยเริ่มตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนถึงผู้สูงอายุแต่ในวันนี้ครูเมย์จะโฟกัสที่4ขั้นแรกนะคะก็คือตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนถึงวัยก่อนวัยรุ่นก็คือขั้นที่4ผู้ใหญ่หลายๆคนที่พบว่าในวัยเยาว์ของเราเราขาดบางสิ่งไปและเราไม่สามารถย้อนกลับไปเติมเต็มได้ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันไปค่ะว่าแต่ละขั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างเริ่มจากบันไดขั้นที่1เลยนั่นก็คือบันไดที่ชื่อว่า trust versus mistrust นะคะความไว้วางใจที่เด็กมีต่อโลกใบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการที่เด็กคนหนึ่งเกิดมาในโลกใบนี้เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ทันทีคุณพ่อคุณแม่จึงเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขาการสร้างความไว้วางใจเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆนะคะก็คือการตอบสนองกับเด็กแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็นเมื่อเด็กร้องหิวนมคุณพ่อคุณแม่ให้นมเขา ถ้าเด็กรู้สึกเหนอะหนะก็สามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เขาได้ หรือเขาร้องต้องการให้ใครสักคนมาปลอบประโลมเขา คุณพ่อคุณแม่สามารถอุ้มเขาขึ้นมา แล้วก็กอดเขาอย่างอ่อนโยน เด็กรับรู้ว่าตัวเขาเป็นที่ต้องการของเรา และเขารับรู้ว่าโลกใบนี้ยังมีใครสักคนที่เป็นที่พึ่งให้เขาได้นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง แต่ในทางกลับกันถ้าหากเราไม่ให้การตอบสนองเด็กในขั้นพื้นฐานเหล่านี้ เช่น เมื่อเขาร้องไม่มีใครสักคนเลยที่ไปอยู่ตรงนั้นกับเขา เมื่อเขาหิว เขาถูกปล่อยให้หิวต่อไปเรื่อยๆ เด็กค่อยๆเรียนรู้ว่าตอนนี้ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน โลกไม่ให้การตอบสนอง ไม่มีใครสักคนที่มอบความรักหรือว่าสร้างความสัมพันธ์กับเขาเลย สิ่งที่เด็กจะพัฒนาต่อมา คือความขัดแย้งในตัวเองว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการ และโลกใบนี้อาจจะน่ากลัวกว่าที่เขาคิด การพัฒนาต่อไปในเด็กกลุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้องการหรือโลกน่ากลัวกว่าที่เขาคิดเนี่ยแบ่งออกเป็น2กรณีก็คือกรณีแรก เด็กรู้สึกกลัวที่จะออกไปเผชิญโลก เด็กอาจจะแสดงออกในลักษณะที่หวาดกลัวกับคนใหม่ๆ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นมาภายนอก แต่ข้างในในกลุ่มเด็กนี้ก็คืออาจจะรู้สึกเปราะบางภายใน เขารู้สึกว่าตัวเองต้องปฏิเสธก่อนที่ตัวเองจะถูกปฏิเสธ หรือแม้แต่กระทั่งเขาต้องพยายามที่จะแข็งแกร่งด้วยตัวเอง ล้มก็ต้องร้องไห้อยู่คนเดียวเงียบๆ หรือแม้กระทั่งว่าเขาไม่กล้าแม้กระทั่งขอความรักจากผู้อื่น เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ต้องการในวัยเยาว์ ดังนั้นในบันไดขั้นนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆกับบุคลิกภาพของผู้ใหญ่หลายๆคน ถ้าหากเราให้การเติมเต็มเขาให้ความรักการเคียงข้างและการตอบสนอง เด็กจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็การรับรู้คุณค่าในตัวเองก็จะได้รับการพัฒนาขึ้นมาค่ะ เมื่อบันไดขั้นที่1ก็คือการที่เด็กสามารถไว้วางใจต่อโลกใบนี้ได้ เขาก็จะก้าวเข้าสู่บันไดขั้นที่2ของพัฒนาการ นั่นก็คือบันไดในขั้นที่เรียกว่า autonomy versus shame and doubt การที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเอง และก็สามารถที่จะยอมรับว่าตัวเองนั้นมีความสามารถหรือทำสิ่งต่างๆได้ ช่วงวัยนี้ก็คือจะเป็นช่วงวัย 2-4 ปี ในเด็กวัยนี้คุณพ่อคุณแม่จะเริ่มพบว่าพวกเขาซนมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะอยากลองกินเอง หรือแม้กระทั่งบางทีอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน แต่ประเด็นมีอยู่ว่ากล้ามเนื้อของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มพัฒนา เขาอาจจะเดินแล้วหกล้ม เขาอาจจะหยิบจับข้าวของแล้วหกตกแตก ถ้าเราให้การยอมรับให้โอกาสที่เขาจะได้ลอง เด็กๆจะพัฒนาออโตโนมีขึ้นมา หรือความเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเด็กพยายามจะทำอะไรด้วยตัวเองแล้ว แต่มันผิดพลาดไปหมด เลอะเทอะไปหมด แล้วคุณพ่อคุณแม่ได้เพียงแค่จับผิดเขา แล้วก็ตำหนิเขาอย่างเดียวเนี่ย เด็กๆจะพัฒนาสิ่งที่ตรงข้ามขึ้นมาเลยค่ะ นั่นก็คือความสงสัยในตัวเองว่าฉันนั้นมีความสามารถจริงๆหรือเปล่า หรือ shame and doubt นั่นเองนะคะ ความสงสัยนี้จะติดค้างในใจเด็กไป ยันถึงพัฒนาการขั้นอื่นๆด้วย เช่นเด็กบางคนอาจจะรู้สึกว่าเขากังวลว่าเขาจะทำอะไรแล้วจะผิดพลาดไหม กลัวความผิดพลาด ถ้าไม่ perfect ฉันไม่ทำดีกว่า ดังนั้นในขั้นนี้เนี่ย ถ้าหากเด็กสามารถที่จะได้รับการยอมรับแล้ว เขาจะกล้าทำสิ่งต่างๆมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเขาจะรู้ว่าแม้ผิดพลาดก็ไม่เป็นไร เมื่อเด็กๆมีพื้นฐานที่มั่นคงจากที่บ้าน คือมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสามารถไว้วางใจได้ เขาค่อยๆก้าวขาออกไปสู่การที่เขาสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองมากขึ้น บันไดขั้นที่ 3 จึงให้ความสำคัญกับเรื่อง initiative หรือที่เรียกว่าการคิดริเริ่ม เขาเริ่มมีจินตนาการมากมาย ซึ่งเด็กวัยที่ให้ความสำคัญกับบันไดช่วงนี้คือวัย 4-5 ปี ซึ่งโลกของเด็กๆวัย 4-5 ปีเนี่ยจึงเต็มไปด้วยการคิดสร้างสรรค์ เต็มไปด้วยแฟนตาซี และเต็มไปด้วยอะไรก็ตามที่เป็นไปได้เสียทุกอย่าง ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ให้การสนับสนุนในสิ่งที่เขาคิด ให้เด็กๆได้ลองทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ หรือว่าการประดิษฐ์ต่างๆ การละเล่น หรือการที่เขาอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆแล้วเราให้เขาได้ลองเนี่ยเด็กๆจะพัฒนาความคิดริเริ่มขึ้นมา แต่ในทางกลับกันถ้าหากคุณพ่อคุณแม่สงสัยในตัวเขา หรือรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ตรงกับใจเรา หรือว่ามันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ เด็กๆจะพัฒนาความรู้สึกผิดขึ้นมาแทนที่ ซึ่งความรู้สึกผิดนี้คือบ่อเกิดของการที่เด็กๆจะไม่กล้าลงมือทำ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็อาจจะไม่ดีพอ ดังนั้นถ้าหากเรากำลังอยากให้เด็กๆมีความมั่นใจในตัวเองและพัฒนาต่อไป คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้ความเชื่อใจ ให้การรับฟังและให้การยอมรับในสิ่งที่เด็กเป็นค่ะ เมื่อเด็กๆมีบ้านที่ปลอดภัย มีตัวของตัวเองที่พัฒนาขึ้นมา มีความคิดที่ได้รับการยอมรับแล้ว ขั้นที่ 4 เป็นบันไดที่เด็กๆเนี่ยจะก้าวเข้าสู่วัยเรียนอย่างแท้จริง วัยตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปจนถึง 12 ปีนะคะ เป็นวัยที่เด็กๆเนี่ยจะก้าวเข้าสู่วัยประถม1นั่นเองเด็กๆวัยนี้เนี่ยนอกจากเขาจะมีจินตนาการแล้ว เขายังเริ่มใช้เหตุและผลเป็นด้วย โลกแห่งแฟนตาซีของเขาในวัยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เริ่มเข้าใกล้โลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น เด็กบางคนในช่วงวัยเล็กๆเนี่ยเขารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากๆ เขารู้สึกว่าแค่ทอดไข่เจียวได้ก็เก่งที่สุดในบ้านแล้ว หรือวิ่งเร็วที่สุดก็อาจจะเร็วที่สุดในโลกแล้ว แต่เมื่อเขาเข้าสู่วัยเรียนเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าความคิดเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป มีเพื่อนที่เร็วกว่าเขา มีเพื่อนที่เก่งกว่าเขา เมื่อเด็กๆรับรู้ว่าแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่ว่าเขาสามารถที่จะขยันต่อไปอดทนและฝึกฝน เขาก็จะสามารถไปตามเป้าหมายของตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเด็กๆรับรู้ว่าตัวเองพัฒนาต่อไปยังไงก็ไม่มีทางดีขึ้น ซึ่งมักจะเกิดจากคำพูดของสภาพแวดล้อม คือผู้ใหญ่เราเนี่ยแหละค่ะ บางทีเราก็พูดว่า เอ๊ะ ทำไม เราถึงไม่ดีขึ้นสักทีนะหรือเรามักจะเปรียบเทียบเด็กคนนึงกับเด็กอีกคนนึงที่เก่งกว่าเนี่ยค่ะเด็กๆจะรับรู้ว่าตัวเองอ่ะแม้ว่าจะพยายามแล้วแต่มันก็ยังไม่ดีที่สุดอยู่ดีเขาก็จะค่อยๆพัฒนาความรู้สึกด้อยขึ้นมาว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ยังไม่ดีพอดังนั้นถ้าหากคุณพ่อคุณแม่มองว่าเราอยากให้เขาพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนเราควรที่ชื่นชมที่ความพยายามของเขาแล้วก็ให้การสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นแม้ว่าเก่งที่สุดของเขาอาจจะไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นก็จริงแต่เขารู้สึกว่าตัวเองเก่งนั่นก็อาจจะเพียงพอแล้วค่ะที่เขาจะพยายามจะเป็นตัวเองต่อไปนอกจากนี้แล้วถ้าผู้ใหญ่บางคนที่เติบโตมากับความรู้สึกที่ว่าตัวเองทำอะไรก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะติดในขั้นพัฒนาการนี้ในวัยเด็กได้นะคะซึ่งพบว่าในวัฒนธรรมที่มีการเปรียบเทียบหรือว่ามีการที่ต้องแข่งขันสูงเนี่ยเด็กๆหลายคนพัฒนาความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอหรือว่ารู้สึกด้อยกว่าคนอื่นขึ้นมาเยอะมากๆเลยดังนั้นในวันนี้ที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรารู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดหรือว่าอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือกลับมามองที่ตัวเองนะคะว่าเราทำอะไรได้ดีแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบสิ่งนั้นจริงๆไม่ใช่คนมาบอกเราว่าเราทำได้ดีนะ เราต่างหากที่ต้องบอกตัวเองว่าเราทำได้ดีหรือเปล่าและเมื่อเราทำได้ดีแล้วอาจจะไม่ต้องดีพอเหมือนใครๆแค่ดีพอสำหรับตัวเองก็เพียงพอแล้วค่ะ เมื่อเราทราบพัฒนาการเด็กทั้ง4ขั้นนี้แล้วเราจะทราบว่าสิ่งใดสำคัญกับเด็กในแต่ละช่วงวัยเพื่อเราจะไม่พลากสิ่งสำคัญนั้นไปจากเขาแต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรากลายเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้บางอย่างอาจจะขาดหายไปไม่ได้รับการเติมเต็มในวัยเด็กของเราก็ไม่เป็นไรอีกเช่นกันเพราะว่าในวันนี้เรารู้แล้วว่าเราจะพัฒนาและเติมเต็มตัวเองต่อไปอย่างไรได้เพื่อเป็นตัวเราที่ดีที่สุดในวันนี้ค่ะ ในหัวข้อที่ 3 เราจะกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับพ่อแม่หรือเด็กกับผู้เลี้ยงดูหลักเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นบันไดขั้นที่1ของพัฒนาการมนุษย์เราในทุกๆคนเลยค่ะความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่สำคัญกับโลกใบนี้ไหมและโลกใบนี้มองเขาอย่างไรบ้างดังนั้นความสัมพันธ์ในวัยแรกเกิดของเด็กเนี่ยสามารถส่งผลต่อบุคลิกภาพในผู้ใหญ่ในตอนที่เรากำลังจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหรือว่าแม้กระทั่งการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆสังคมของเรานะคะความสัมพันธ์ในรูปแบบของ สิ่งที่เราคาดหวังไว้ที่เราควรจะมอบให้กับเด็กคนหนึ่งเราเรียกว่า healthy relationship หรือว่าความสัมพันธ์ที่ ดีต่อเด็กนะคะถ้าให้ยกตัวอย่างก็คือ healthy relationship เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูเด็กเนี่ยให้การรับฟังให้การยอมรับให้การเคียงข้าง 2 คือเด็กและพ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูเนี่ยมีการที่ยอมรับในกันและกันไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องเป็นแบบเราหรือเขาต้องดีกว่าเราหรือน้อยกว่าเราเราแค่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและ 3 คือการที่เรารู้สึกสบายใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ การสบายใจเนี่ยหมายรวมถึงเด็กๆสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดบ้าง เขาก็ไม่กลัวที่จะผิดพลาดต่อหน้าเรา และคุณพ่อคุณแม่ให้การสอนเขาได้ ไม่ได้ใช้การลงโทษอย่างรุนแรง นั่นคือ healthy relationship ค่ะ ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้จะเป็นในลักษณะของการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ความรักอย่างเหมาะสมไม่มากหรือน้อยจนเกินไป การที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเราต้องการเขาเด็กมีความสำคัญกับเราและวิธีการตอบสนองก็คือว่าในวัยแรกเกิดเราให้การดูแลให้การเอาใจใส่ และมีเวลา เวลาในที่นี้ไม่ใช่แค่เอาตัวของเราไปอยู่กับเด็กนะคะ แต่คือการที่เราเนี่ยมีเวลากับลูกมองตาเขา ยิ้มให้เขา หัวเราะไปกับเขา กอดเขา อ่านนิทานกับเขา หรือแม้กระทั่งการที่เรายอมที่จะสละเวลาของเราเนี่ยใช้เวลาอยู่กับลูกทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำ ซึ่งความสัมพันธ์ในรูปแบบของ healthy relationship เนี่ยก็มีความแตกต่างกับ toxic relationship อย่างชัดเจน ถ้าหากเป็น toxic relationship แล้วเนี่ยก็จะทำให้ 1 คือเด็กอาจจะหวาดกลัวคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ด้วย กลัวจะผิดพลาดต่อหน้าเรา กลัวว่าจะเป็นตัวเขาแล้วไม่ได้รับการยอมรับ ถ้าหากเด็กเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าเราคาดหวังเขาเกินกว่าวัย หรือว่าเราแทบจะไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยอันดับที่2ก็คือการที่เรารู้สึกว่าเด็กกับเราเนี่ยไม่สามารถพูดคุยหรือยอมรับในความแตกต่างของกันและกันได้ ยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เขาเรียนเก่งมากๆเลย แต่ว่าเขาอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนัก เด็กก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นที่ยอมรับของคุณพ่อคุณแม่ หรือแม้กระทั่งเด็กบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กขี้อาย คุณพ่อคุณแม่อยากให้กล้าแสดงออก แต่เขาเป็นตัวเขาแบบนี้ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณพ่อคุณแม่สินะและตัวอย่างที่3ก็คือการที่เขาอยู่กับเราแล้วเขาอาจจะรู้สึกติดขัดในการที่จะทำสิ่งต่างๆ เพราะว่าไม่ว่าจะทำสิ่งไหนมันก็จำเป็นที่จะต้องขออนุญาต หรือว่าเขารู้สึกว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาทำอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าหากเราพัฒนา healthy relationship เขาก็จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นในรูปแบบที่ดีได้ แต่ถ้าเราพัฒนารูปแบบความสัมพันธ์ในลักษณะของ toxic หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนัก เด็กอาจจะพัฒนาตัวเองไปสู่การมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับผู้อื่นได้เช่นกัน อาจจะเป็นในรูปแบบของความหวาดกลัวที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนรักในอนาคต หรือแม้กระทั่งว่าเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าการที่จะมีรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเช่นไร เพราะที่ผ่านมาเขามีรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้กับเราค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่าความสัมพันธ์ในวัยเยาว์มีผลต่อการที่เราจะสร้างสายสัมพันธ์ในวัยผู้ใหญ่ จอห์นโบวี่เชื่อเสมอว่าการสร้างสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นในวัยเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็สามารถที่จะตอบสนองต่อโลกใบนี้ได้อย่างมั่นคง ซึ่งงานวิจัยของรูดอล์ฟ เชฟเฟอร์ แล้วก็ เพกกี้ เอเมอร์สันเนี่ยได้ศึกษาเด็กทารกทั้งหมด 60 คน ตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัย 1 ปี พวกเขาได้ค้นพบว่าสายสัมพันธ์มีพัฒนาการที่เป็นลำดับที่ชัดเจนอยู่ ซึ่งพวกเขาได้แบ่งลำดับ stage ของพัฒนาการออกเป็น 4 ขั้นด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกสุดเลยก็คือขั้นที่เรียกว่า pre-attachment หรือว่าก่อนเริ่มสายสัมพันธ์ เด็กวัยแรกเกิดจนถึงวัย 6 สัปดาห์ค่ะ พวกเขาอาจจะยังไม่สามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ เพราะว่าพวกเขาแค่ต้องการการอยู่รอด และต้องการใครสักคนหนึ่งที่สามารถตอบสนอง ขั้นพื้นฐานให้เขาได้ไม่ว่าหิวได้กินเหนอะหนะได้การเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือว่าป่วยได้รับการช่วยเหลือเยียวยา แม้ว่าเด็กยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าใครที่เป็นผู้เลี้ยงดูหลักของเขา แต่เขาเริ่มรู้สึกมีความผูกพันกับคนที่มาให้การอุ้ม ให้การกอด ให้การให้อาหารเขาแล้ว ซึ่งเด็กวัย 6 สัปดาห์ถึง 7 เดือนเนี่ยค่ะ ยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่า indiscriminate ก็คือแยกแยะไม่ได้นั่นเองค่ะว่าใครเนี่ยเป็นใครคุณพ่อหรือคุณแม่คุณปู่หรือคุณย่า แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาเขา เขาอาจจะยิ้มให้ แล้วก็อยากให้เราอุ้มไปหมดค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าช่วงหนึ่งของเด็กเนี่ยเขาให้ใครอุ้มก็ได้ แต่ทำไมพอโตขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆ กลับไม่ยอมให้อุ้มซะงั้น ก็เพราะว่ามันนำไปสู่พัฒนาการในขั้นที่ 3 นั่นเองค่ะ คือขั้นที่เรียกว่า discriminate คือเด็กสามารถที่จะแยกแยะได้แล้วว่า ใครคือพ่อ ใครคือแม่ หรือใครที่เป็นผู้เลี้ยงดูหลักของเขา เด็กๆจะเริ่มแยกแยะได้ในช่วงวัย 7 เดือนขึ้นไปเนี่ยแหละค่ะ เขาจดจำได้แล้วนะคะว่าคนไหนมาหาเขาบ่อยที่สุด แม้ว่าเราจะเป็นคุณแม่ของเด็กน้อยคนนี้ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาให้เขา แล้วก็ให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยงมากกว่า หรือพี่เลี้ยงเลี้ยงเขามากกว่าเนี่ย เด็กก็อาจจะติดบุคคลเหล่านั้นมากกว่าเราได้นะคะ ถ้าอยากจะให้เด็กๆเชื่อมั่นในตัวเรา วางใจในตัวเรา เราก็ต้องปรากฏตัวในสายตาของเด็กๆในวัยนี้ และก็ให้เวลากับเขามากๆที่สุดในวัยนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายของพัฒนาการในช่วงวัย ก็คือ 10 เดือนขึ้นไปเนี่ยค่ะ เราเรียกพัฒนาการสายสัมพันธ์อันนี้ว่า multiple หรือว่าเด็กเรียนรู้แล้วว่าสายสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เพียงสายสัมพันธ์เดียวที่เขาสามารถสร้างได้ แต่เขาสามารถสร้างสายสัมพันธ์กับทุกๆคนที่เข้ามาหาเขาได้ค่ะ สายสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ สายสัมพันธ์กับคุณปู่คุณย่า สายสัมพันธ์กับพี่น้อง สายสัมพันธ์กับเพื่อน แล้วก็คนอื่นๆค่ะ เด็กๆสามารถแยกระดับความสนิทใจได้ตามการที่เรามีเวลาให้มากหรือน้อย หรือว่าใครก็ตามที่สามารถทำให้เขาไว้วางใจได้มาก เด็กก็จะมีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งกว่าค่ะ ไดอาน่าบอมไลได้ศึกษาต่อจากจอห์นโบบี้ว่าแล้วรูปแบบความสัมพันธ์ในวัยเยาว์รูปแบบไหนที่จะส่งผลกระทบกับการเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นในแบบต่างๆ ซึ่งเธอได้พบว่ามีรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ย4รูปแบบด้วยกัน ซึ่งเราจะเริ่มจากรูปแบบแรกที่เป็นรูปแบบที่ควรจะเป็นนะคะ คือรูปแบบที่เรียกว่า authoritative หรือในชื่อภาษาไทยที่เรียกง่ายๆเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่มีความเอาใจใส่ การที่คุณพ่อคุณแม่มีความเอาใจใส่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราตามใจลูกนะคะ แต่หมายถึงว่าเรามีเวลาให้เขาสอนสิ่งต่างๆตามวัย แล้วก็ให้การยอมรับลูกในแบบที่เขาเป็น เด็กๆจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ในรูปแบบที่ดี แล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคู่รัก หรือว่าบุคคลอื่นๆในสังคมในรูปแบบที่ดีต่อได้ค่ะแต่ในรูปแบบอื่นๆต่อจากนี้จะเป็นรูปแบบที่เราไม่แนะนำแล้วก็ไม่ควรที่จะสร้างสายสัมพันธ์รูปแบบนี้กับใครหรือแม้แต่กระทั่งกับลูกเรานะคะ รูปแบบแรกเรียกว่า authoritarian หรือเรียกง่ายๆว่าค่อนข้างเผด็จการ คุณพ่อคุณแม่รูปแบบนี้เนี่ยจะคอยใช้การสั่งบอกว่าลูกต้องทำแบบไหน และค่อนข้างคาดหวังผลลัพธ์ค่อนข้างสูง แม้ว่าลูกจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว หรือว่าลูกอยากจะเสนอความคิดเห็นแบบไหน เราจะมักจะไม่ค่อยฟังแล้วก็ปฏิเสธเสียทุกครั้ง เพราะเรามองว่าลูกก็คือลูกและเราคือพ่อแม่ เราควรจะมีสิทธิ์แล้วก็ลูกควรที่จะฟัง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์รูปแบบนี้ไม่ดีเอาซะเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความหวาดกลัวมากกว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะมองว่าถ้าเขาเก่งหรือว่าเขาแข็งแกร่งกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องยอมอีกคนนึงก็ได้ แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบเดียวกับที่เราพัฒนากับเขา หรือแม้กระทั่งการที่เขาอาจจะหวาดกลัวกับการสร้างสายสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าสายสัมพันธ์เป็นอะไรที่ทำให้เขาหวาดกลัวในวัยเยาว์ ต่อมาเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เรียกว่า permissive attachment style นะคะ หรือการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตามใจลูกๆมากๆนั่นเองค่ะ การตามใจเนี่ยปรากฏในรูปแบบของการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลัวลูกจะไม่รัก กลัวการปฏิเสธลูกหรือกลัวการขัดใจเขา การขัดใจเนี่ยบางครั้งก็จำเป็นกับเด็กๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหากเราไม่สามารถที่จะสอนเขาได้ในสิ่งที่จำเป็น เพราะกลัวว่าลูกจะไม่ชอบ ลูกจะเหนื่อยเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่จำเป็น เมื่อเขาเข้าไปอยู่ในสังคม เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ยอมตามเขาไปเสียทั้งหมด เด็กๆอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับ หรือว่าตัวเองเนี่ยอยากจะสั่งเพื่อนๆไปเสียหมดทำให้เขาอาจจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเสียเท่าไหร่ เมื่อเขามีรูปแบบความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในวัยผู้ใหญ่ เขาอาจจะเอาแต่ใจ แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจคนอื่นก็ได้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายคือรูปแบบความสัมพันธ์ที่เรียกว่า uninvolved attachment style หรือเรียกว่าการปล่อยปละละเลยหรือทอดทิ้งนั่นเองค่ะ ยิ่งกว่าการไม่รักคือการที่เขาไม่ได้รับการมองเห็นเลย เด็กจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ต้องการของโลกใบนี้ เพราะว่าแม้แต่กระทั่งพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจแล้วก็ทอดทิ้งเขาด้วย มักจะพบที่สถานเด็กกำพร้า หรือว่าเด็กบางคนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาให้เลย หรือว่าทอดทิ้งเขาไว้กับใครบางคน แล้วก็แทบจะไม่มีเวลากลับมาดูแลเขา เด็กๆจะพัฒนาความรู้สึกกังวล หรือว่าความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอทำให้ไม่ได้เป็นที่รักและที่ยอมรับของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเขากลายเป็นผู้ใหญ่ เขาอาจจะรู้สึกว่าแล้วอย่างนี้เขาควรจะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ไหม คนอื่นจะยอมรับในแบบที่เขาเป็นหรือเปล่า เราก็จะพบว่าผู้ใหญ่หลายคนที่ถูกทอดทิ้งในวัยเยาว์เนี่ยเขาก็จะกลัวการถูกทอดทิ้งเช่นกัน บางคนเลือกที่จะปฏิเสธคนอื่นก่อนที่ตัวเองจะโดนปฏิเสธตอบนะคะ หรือบางคนเลือกที่จะสร้างกำแพงหนา ไม่อยากให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปกว่าเพื่อน หรือว่าอาจจะเป็นแค่คนรู้จัก เพราะเขากลัวว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนทิ้ง หรือว่าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับสักวันหนึ่งค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าความรักแล้วก็สายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นในวัยเยาว์มีความสำคัญกับเด็กมากๆ ดังนั้นเราทุกคนที่มีโอกาสที่จะได้ดูแลเด็กสักคนหนึ่งเราควรที่จะรักเด็กวันนี้ให้มากพอ เพื่อเขาจะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่รักตัวเองและรักผู้อื่นเป็นค่ะ สุดท้ายแล้วในวันหนึ่งเด็กทุกคนก็ต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ เราพบว่าผู้ใหญ่หลายคนที่มีความเจ็บป่วยทางกายทางใจ มักจะมีบาดแผลในวัยเยาว์ที่ไม่ได้รับการเติมเต็มหรือว่าได้รับการทำร้ายมาก่อน ดังนั้นวัยเด็กจึงเป็นวัยที่สำคัญมากๆ ที่เราจะให้การดูแล ให้การยอมรับ ให้ความรัก และก็ที่สำคัญคือการปลูกฝังคุณค่าในตัวของเด็กคนหนึ่งในฐานะที่เรากลายเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ บางคนอาจจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคุณครู เป็นนักบำบัด หรือเป็นคุณปู่คุณย่า ก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ในการดูแลเด็กๆอย่างเต็มที่นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสดูแลเด็กคนใดเลย ขออย่าลืมที่จะกลับมาดูแลเด็กน้อยในตัวเราค่ะ สำหรับในตอนถัดไปเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านสรีระ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมอง สภาพแวดล้อม หรือทางกายภาพของเด็กคนหนึ่งว่ากว่าเขาจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะต้องผ่านอะไรบ้าง แล้วกิจกรรมที่จะสามารถช่วยให้เขาพัฒนาอย่างเต็มที่เนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันในตอนถัดไปนะคะ